สวัสดีครับผมมาพบกับพวกเราอีกแล้วกับ DreamEaters Team นะครับ ในเกมที่ชื่อว่า Happy wheels กงล้อมหาภัยนะครับ หลายคนก็คงรู้กันดีนะครับว่าเกมนี้นะมันเป็นยังไงเนาะเราลองไปเล่นกันเลยทัดเลือกเอาไปเลยไปเลย ยกล้อโปเกมอนยกล้อปิกาจู ปิกาจูยกล้อไอ้เหี้ยปิกาจู โอ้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 เดี๋ยวลูกแขนโอ้ยแขนขาด เย่แล้วเย่แล้วแขนขาดไอ้เหี้ย แขนขาดยังปั่นต่อได้ยังปั่นต่อได้ครับผมมันไม่ยอมแพ้ครับผมไปเลยเอาไข่มาได้น่ะ ไอ้เหี้ยคอหัก โอ้ โอ้ยปุริน ตกคงมาคงไม่เหลือซากแล้ว โอ้โห ดูเลือดโอ้โหไหลมาอย่างโคลาอัดเม็ด ซับเวแลมเป็ดนะครับอะไรอ่ะ เฮ้ยเยสหมุนนี้ไม่เคยเห็น เอามาแล้ว รถไฟ รถไฟจะไปโคราช กดทั้งบ้านถึงร้านมานานแล้วครับผม นั่งรถมหาภัยจริงๆไปรถไถหญ้าเอ้ยรถตัดหญ้าโอ้โหยกล้อยกล้อลง โทษชนดูอะไรลุงดูอะไร โอ้ ไปไงวะเนี่ย เอาใหม่ครับไปนะครับพอจะพาไปเที่ยวลูก อีแก่แล้วโอ้ยลูก กระเตงฟัดนะครับ กระเตงฟัด โอ้ขาโอ้ยน้องก็จับเส้นมาไง เดี๋ยวออกไปไม่ได้อ๋อเย่ปั่นครับผมปั่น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 โอ้โอ้ขาดครึ่งเย็ดเย็ดนะครับยกล้อหนึ่งที ยกล้อหมุนหนึ่งนี่สวิงสวยสวยครับผม ขึ้นไต่ไต่ราวไต่ราวดิ่งไต่ราวนะครับจับยกล้ออีกหนึ่งทีนะครับผมไป โอ้ คอหัก เหลือแต่หมวก ลูกไปต่อนะครับเลย สวิงหลังหนึ่งรอบคอหัก ไปหาหมอกัน หมอ โอ้ขาหักไอ้รอดรอดรอด แขนหักก็ยังปั่นได้สวิงอีกหนึ่งรอบโอ้ รอพอด้วยลุง โอ้ยโคล่าไหล เลือดไหลเป็นโลหิตเลยทีเดียวมาแล้วไปแล้วเร่งความเร็วแล้ว โอ้ยลูกโอ้ยขาหักโอ้ยังปั่นต่อ นะครับอันนี้เป็นพาราลิมปิก พาราลิมปิกอ้ออุ้ยโอ้ยรอดรอด พาราลิมปิกครับผมสวิงหนึ่ง คอหัก โอ้ลูกไปแล้วบ๊ายบาย รอดครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคอเกือบหัก เอ้ยปั่นล้อเดียวครับผมโอ้โหชำนาญกระดาษชนนโอ้ โอ้ชีวิตโอ้ไวขึ้นโอ้โอ้สวิงหนึ่งรอบครับผม ไปไหนวะเฮ้ยไปดิไปดิไป หลังก็ได้อ่ะ ลงอ๋อให้ลงทางนี้นะครับ ลงโอ้ย <coughs> เพิ่มความเร็วขึ้นครับผมไมโครโซนิกคงสวิงหนึ่งดอกโอ้ยคอกระหักอีกแล้ว เป็นคอผมไม่พอไอ้ถอยหลังเอาทิ้งลูกไปแล้ว พ่อกลับมารับหนูก่อน พ่อไปแล้วลูก ปล่อยพ่อไปเถอะปล่อยพ่อไปเถอะ ปล่อยพ่อไปเถอะลูก ปล่อยพ่อไปเถอะลูกพ่อจะถึงแล้ว โอ้ย ขาพาราลิมปิก เอ๊ะ อะไรอ่ะเอ้าสันวูบนะครับช่วยเด็กช่วยเด็กช่วยไอ้เหี้ยสับหัว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงสับหัวแล้วมึงเอาเด็กไปอีกเหรอ ไอ้เหี้ยเร็วมากทำร้านกูไอ้เหี้ยโอ้ยอุ้ยลุงใจเย็น นะครับบอกเลยว่าเครื่องตัดหญ้านี่วิ่งเร็วมากนะครับแล้วโบกินี่ยังสู้ไม่ทันเลยนะครับโอ้ยลุง ดูท่า เสียบหัวนะฮะทะลุตูดตายครับ replay ใหม่ครับเราจะไปช่วยหลานนะครับอย่าดูเลยหลานกูขึ้นมายกล้อด้วยอ๋อ โอ้ยชิอีกสักนะ <laughs> ไม่รู้กูจะสงสารลุงหรือสงสารหลานมันดี Jingle bell jingle bell jingle all the way เอาไม่นะ เดี๋ยวเด็กกูเล่นโยโย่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  โอ้ยแขนขาดพาราลิมปิก รอลุงด้วย โอ้ โห วับวับ เล่นกับฉันหน่อย ฉันอยากได้เพื่อนไอ้เอาเพื่อนมึงไอ้เหี้ย นี่ไงเพื่อนมึงเป็นไง อะไรอะลูกตาหัวใจอะไรวะ กูไม่เล่นกูไม่เล่น ไม่มีชิ้นดี อ๋อเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ไปแล้วไอ้เด็กพี่ กูไม่เล่นกับมึงละถ้ามันเปลี่ยนสีแล้วอย่า ขยับนะครับ อะไรไม่เข้าใจเหมือนกันกูปั่นไปก่อนแล้ว เฮ้ยเวทอะไร ดักที่อะไรเรา No thanks sir Shut the fuck up ไอ้ลูก บับพ่อ มึงทะเลาะอะไรกันตรงนี้เนี่ย Give up มึงไม่ให้กูไปใช่ไหม อะไรโอเค เดี๋ยว หัวกูขาดไปแล้ว หัวกูขาดไปแล้วกูจะไปยังไง โอ้ มึงพูดคำเดียวอื้ออ้าอื้ออ้าแต่แม่งมีเอากินยาหน่อยแล้ว แอปเปิลพิกอัพ อ๋อเวลปอเดปปอลอดอมโนเวเลเวโอ้ยเมืองเห็ด เมืองเห็ดไปเจอมาริโอเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันไปหามาริโอเลย ไอ้ลูกกูไปแล้ว ลูก พอคอหักลูก <laughs> Do not enter ห้ามเข้าไปนะครับกูไม่เชื่อ กูจะเข้ากูไม่อ่านเด็ดเอาทางตัน กูไม่เชื่อไอ้กูผ่าน มันต้องมีทางเข้าดิมันต้องมีทางเข้า เฮ้ยเอ๊ะ ESK เข้าได้แล้วเฮ้ยสุดยอด เป็นทางล็อกนะครับ อะไรกูจะล็อกลูกไลอะไร ลูกไลเลิฟตัวเหี้ยอะไรอ่ะไปดีกว่า ลูกไลเลิฟตะดัดตะดัดตะดัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกแล้ว กูต้องรอลิฟต์ใช่ไหม รอกูด้วย ลิฟต์ กว่าจะลงมาลูก พ่อไปก่อนแล้วนู่ ทิ้งสัมภาระนะ ทิ้งภาระไว้ ทิ้งภาระ ทิ้งภาระไป อะไรกุญแจ โอเคไปไหนต่อ นะครับให้กูกลับไป เพื่อแมวอะไรกูขึ้นมาแล้วถอยลงดิอ้าวถอยได้เลย เอาเหี้ยขาดนั่งขี้แป๊บ เหงาจังนั่งขี้ ขี้เสร็จแล้วไป กูต้องโดด โดด โดดดิ โดด เอ้าคอหัก <laughs> เอาไหมโดดอ้อรอดนะครับ ป้าอีแก่ลงไป อีนี่เด็กเสิร์ฟอีป้า เละ โอ้โหคอหายเฉยเลย อะไรลุงไปไหนเอ้า เอาล่วงอีกเอา ถอยไป พุทอะไร put your hands up put your hands ไปเข้าลิฟต์ โอ้ยแม่งลูก ไปไหนครับผม กูจะลงมาชั้นเดียวไอ้เหี้ยตะลุ โอ้ yeah โอ้ yeah โอ้ fuck yeah กินตีมกับพี่ไหม เด็กเสิร์ฟบอกมึงเป็นเหี้ยอะไร นี่กินติมนะครับ เมื่อไหร่จะถึงสักที โอ้ยขาหักพาราลิมปิกว่ายน้ำตู่ตุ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 โอ้เดี๋ยวเจออีป้านั่นอีกแล้ว พอลูก ไอ้แกถอยไป กูไปละกูไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้ <laughs> ไม่อยู่แล้วโรงเรียนแต่โอ้ นี่กูกลายเป็นคนไอ้ลูก พ่อมาแหละ จะไม่ยอมแพ้อย่าไม่ยอม พ่อมาแล้วลูกบักฮามเอ้ย thank you โอ้ สากตำ สากตำ <laughs> นั่นแหละเอาไปเอาไป ยาวยาวยาวพี่ครับ ขึ้นรถไฟรถไฟโคราชเดี๋ยวอะไรทิ่มคอเอาออก เอาออกอย่าทิ่มคอกู โอ้ โอ้โอ้มัน นั่นแหละนั่นแหละลูกไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อตามไปเล่นโยคะอยู่ไอ้ไหม เอาลูกหาย โอ้โห ปักหัว อ๋อ เล่นกงล้อมนุษย์ เฮ้ยไปแล้วรอดรอดรอด ไปดิ รอด้วย รอด้วยรอผมด้วย ช่วยดูแลน้องผมที อ้าวขึ้นได้เฉยเลยเว้ย ตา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 แต่ แต่แต่แต่ แต่ กระจกแตก โอ้ยโอ้ยไม่เหลือซากเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
อ้าวนี่มันเมทัลเกียร์ชัดๆเอาจริงเหรอคุโระนายคิดว่านายทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้นี่มันเมทัลเกียร์เลยนะเว้ย